สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะพามาชม แปลงผักกาดของเพชรภาคภูมินะครับ เป็นแปลงของผมเองนะครับ ผมจริงๆแล้วเนี่ยผมชื่อเพชรภาคภูมิวันดีนะครับ แต่ที่ตั้งชื่อช่องว่าเจมส์อัดสดเนี่ย มันก็มีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ ยังไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับสำหรับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ผักกาดนะครับตอนนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ผักกาดเนี่ยมีอายุ 45 วันถึง 50 วันนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเก็บพืชเก็บผล หลังจากที่เราเหนื่อยกันมา ทำกันมาตั้ง 45 วันนะครับ45 วันวันที่เก็บนี่ประมาณวันที่ 46 47 นะครับ วันนี้เข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะครับ ที่ได้ถอนผักกาดกันมา 28 ไร่ วันนี้ผมก็ได้เอาคลิปมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนที่ กำลังติดตามหรือท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ขอฝากกดติดตาม ช่องเจมส์อัดสดไว้ด้วยนะครับ มีคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆก็จะมาอัพให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ผักกาดหลักๆนะครับคลิปนี้ ผักกาดตอนนี้ที่ผมขายไปโลละ 2.50 บาทนะครับยังไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ก็ได้เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมาสรุปคร่าวๆว่า28ไร่เนี่ย หักแล้วเหลือเท่าไหร่ค่าแขกเท่าไหร่ค่ารถเข็นเท่าไหร่นะครับค่ารถตักเท่าไหร่นะครับ28ไร่ ผมได้ผักกาด85 ตันโดยประมาณนะครับ85 ตันก็ลองเอาไปคูณ 2.50 บาทดูแล้วมันก็จะดีดอยู่ประมาณ180,000 180,000 190,000นะครับเกือบถึง 200,000 ที่ผมคิดคร่าวๆดูนะครับ เราก็จะโดนค่ารถพ่วง จะโดนไปตันละ400 ถึง 500 บาทนะครับแล้วแต่เจ้า ที่ผมมาเขียนให้ผมเป็นรถร่วมของ พอพูดถึงรถร่วมเสร็จแล้วนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของรถตักบ้างนะครับรถตักก็เฉลี่ยเขาก็จะคิดเป็นตันนะครับตันละ100 บาทนะครับ ถ้าเราได้85 ตันแล้วก็จะเสียค่ารถตัก 8,500 นะครับ แล้วก็ค่ารถพ่วง ทั้งหมดมันได้2พ่วงกับอีก1ตู้นะครับคือ5ตู้ แล้วก็ดีดดูแล้วตันละ485ตันก็ จะตกอยู่ที่ 37,000 เกือบ 38,000 นะครับ ประมาณนี้สำหรับ ค่าแขก ค่าสิปาถะต่างๆเกี่ยวกับคนงานที่มาถอนนะครับก็ ชุดนี้ผมจ้างมาเป็นเข่งนะครับเข่งละ10 บาท คนยกวันละ400ถึง500นะครับแล้วแต่ หักแล้วก็ถ้าเฉลี่ยเป็นโล2 บาท 50ผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ1 บาท ถึง1 บาท 50นะครับ จะโดนค่าพวกรถต่างๆอยู่ประมาณบาท กว่าๆนะครับก็ คิดแล้วก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับสำหรับการทำผักกาดในช่วงหน้าหนาวนะครับ เพราะว่ามันอายุสั้นแล้วก็ได้เงินไวนะครับ แล้วก็ ผมเช่าที่แปลงนี้อยู่ด้วยครับก็คือเราก็สามารถ ทำผักกาด ไปจ่ายค่าเช่าได้เลยนะครับสำหรับ ท่านใดที่ แบบอยากทำหลายๆรุ่นอ่ะปีนึงก็ทำได้3รุ่นนะครับผมจะแบ่ง เฉลี่ยคือ ต้นปีน่ะจะทำนา กลางปีก็ทำนาต่อถ้าไม่ทำนาก็ทำข้าวโพดได้นะครับแล้วแต่ ทำข้าวโพดพอรุ่นปลายปีก็จะหว่านผักกาดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การถอนผักกาด การเก็บผักกาด รายละเอียดส่วนต่างๆฉีดหยุกฉีดยาก็ผมก็เคยได้พูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องเจมส์สดของผม ผมก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆมีคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆก็จะมา ทำให้ได้ชมกันนะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเจมส์อันสดด้วยนะครับ ให้ดูภาพโดยรวมครับโดยการใช้โดรนถ่ายนะครับก็จะ มีเข่ง มีรถพ่วงมีอะไรต่างๆนานานะครับ โอเคประมาณนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ